เอาละครับวันนี้อยู่กับช่อง gamer_xcdf ดูดอกวันนี้เราจะมาเล่นแมปหนูชีสกันแต่เราจะไม่ได้เล่นเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะเล่นบท3กัน ผมขอตัวเข้าแมปก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ใน แมปกันแล้วแล้วเราจะไปที่ บทที่3กันครับ เอาล่ะตอนนี้เราเข้ามาถึงแล้วล่ะ คงน่าจะเป็นแมปแบบว่าออปปี้เนี่ยครับ งั้นผมขอเริ่มเล่นก่อนเลยแล้วกัน แมปอัปเดตแน่นอน โอ้โห15ชิ้นเลยเหรอ ตาย เช็ดเช็ด เอาล่ะตอนนี้ผมกำลังจะ หาชีสได้ครบ3อันก็พอ3อันผมก็พอใจแล้วล่ะเพราะว่าไม่รู้จะกี่อันแต่ถ้าผมตายอีกรอบผมจะเลิกเล่นเลยเพราะว่า มันยากไงก็ไม่รู้ดิ เฮ้ย ไม่รู้ตัว เก็บครบ3อันก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้เอ้ย เดี๋ยววันถัดไปวัน ที่เท่าไหร่เดี๋ยว วันศุกร์เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อเพราะว่า ตอนนี้ผมต้องไปพักอีกโอ้ยตายหนูนี่มันช่างวิ่งเร็วสักจริง อ๋อมันต้องแอบตู้ เข้าใจละ ก็ว่าอยู่มันอะไรปุ่มมันให้กดขึ้นมาที่แท้มันต้องแอบตู้นี่เอง
บดกินข้าวก่อน กินข้าวกับนั่นแหละกุ้งไฟแดง
ตอนนี้เดี๋ยวผมหาชิ้นสุดท้ายก่อน ตายหลายรอบแล้วเนี่ย ยังไม่เจอเลยเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้เป็นห้องเลขรหัสด้วย เอาไงเดีย เฮ้ย แอบไม่ได้ด้วยอ่ะ งั้นผมขอเจ็บ งั้นผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ บท3มันยากเกินอ่ะ ขอโทษด้วยครับ บายบาย ช่วยกดคนละ1ไลค์ด้วยเนาะ